เคยสงสัยกันไหมครับว่าทักษะการนวดหน้าธรรมดาธรรมดาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอาชีพที่ทำเงินหลักแสนต่อเดือนได้จริงๆเหรอ วันนี้เราจะมาแกะรอยพิมพ์เขียวที่ว่ากันครับว่า จะเปลี่ยนความชอบให้กลายเป็นธุรกิจเงินล้านได้ยังไง
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ตื่นเช้ามาทุกวันด้วยความตื่นเต้นที่จะได้ทำในสิ่งที่เรารักจริง ๆ ได้ช่วยให้คนอื่นรู้สึกสวยขึ้น สุขภาพดีขึ้น แถมเงินในบัญชีก็เพิ่มขึ้นเป็นแสนๆทุกเดือน โอ้โห ฟังดูเหมือนฝันเลยใช่ไหมครับ แต่นี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นไปได้จริง ๆ บนเส้นทางสายนี้
เอาละครับ และนี่คือแผนทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ เราจะเริ่มตั้งแต่การมองเห็นโอกาสสร้างรายได้ การวางรากฐานให้แน่นเปี้ยะ การสร้างธุรกิจให้มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร การตลาดให้ปัง และสุดท้ายคือการต่อยอดความสำเร็จในระยะยาว
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย ทำไมอาชีพนี้ถึงมีศักยภาพทำเงินได้เยอะขนาดนี้ คำตอบง่ายๆเลยครับ มันอยู่ในความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย การนวดหน้าอาจจะดูเป็นเรื่องหรูหราฟุ่มเฟือยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว มันกลายเป็นเรื่องเบสิกเหมือนการไปฟิตเนสหรือการกินคลีนไปแล้วครับ คือมันเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลตัวเองที่คนยุคใหม่เขาทำกันเป็นปกติ ซึ่งนั่นแหละครับ คือโอกาสทองของเรา
แล้วทำไมคนถึงยอมจ่ายล่ะ ก็เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้มันชัดเจนจับต้องได้นะสิครับ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยที่ค่อยๆจางลง ผิวที่ดูสุขภาพดีขึ้น เลือดลมไหลเวียนดี หรือความรู้สึกผ่อนคลายแบบสุดๆ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้คนยอมจ่ายเพื่อบริการระดับมืออาชีพจริง ๆ
พอเราเห็นโอกาสทองตรงหน้าแล้ว สเต็ปต่อไปที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองครับ นี่คือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะ ที่จะทำให้เราก้าวไปสู่การเป็นมืออาชีพที่คนยอมรับ
คำตอบที่ชัดที่สุดก็คือใบรับรองวิชาชีพครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่กระดาษแผ่นเดียวนะครับ แต่มันคือเครื่องยืนยันเลยว่าเราเนี่ยมีทักษะขั้นสูงจริง ๆ อย่างการเดรนน้ำเหลือง หรือเทคนิคชะลอวัยต่างๆ การมีใบรับรองจากสถาบันที่น่าเชื่อถือเนี่ย มันจะสร้างความไว้วางใจให้ลูกค้า แล้วก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เรากล้าที่จะตั้งราคาสูงๆได้อย่างสมเหตุสมผล ทีนี้พอพื้นฐานเราแน่นปึ๊กแล้ว ก็มาถึงส่วนที่สนุกขึ้น นั่นก็คือเรื่องของกลยุทธ์ครับ เราจะทำยังไงให้ธุรกิจของเราโดดเด่น เด้งออกมาจากคนอื่นๆในตลาดที่การแข่งขันก็ไม่ใช่เล่นๆ
ลองนึกภาพตามนะครับแทนที่เราจะเป็นแค่ร้านนวดหน้าทั่วไป เราสามารถสร้างจุดขายที่เฉพาะทางไปเลยได้ เช่น เน้นเทคนิคสมุนไพรไทยโบราณไปเลย หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านชะลอวัยโดยเฉพาะ หรือใช้แต่ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกเท่านั้น การทำแบบนี้แหละครับ ที่จะดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่มองหาความพิเศษ และยอมจ่ายแพงกว่า
และหัวใจสำคัญที่จะมัดใจลูกค้าได้เนี่ยมันมีอยู่ 3 อย่างครับ 1. คือการสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายสุดๆ ทั้งเสียงเพลง แสงไฟ ความสบาย 2. คือการตั้งราคาที่สะท้อนถึงคุณค่าที่เรามอบให้ และ 3. คือการเสนอแพ็กเกจพรีเมียม หรือทำระบบสมาชิก เพื่อสร้างลูกค้าประจำและรายได้ที่มั่นคง
แล้วราคาล่ะ โดยทั่วไปนะครับสำหรับบริการที่เฉพาะทางและเป็นมืออาชีพแบบนี้ จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 3,000 บาทต่อครั้งเลยทีเดียว ลองคิดดูสิครับว่าถ้ามีลูกค้าแค่วันละ 2-3 คน เป้าหมายรายได้หลักแสนต่อเดือนก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเลย มีบริการที่ดีเลิศแล้ว แต่ถ้าไม่มีใครรู้จักเลยก็ไม่มีความหมายใช่ไหมครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันครับว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างที่จะช่วยขับเคลื่อนธุรกิจของเราให้โตขึ้น และเป็นที่รู้จักในวงกว้าง
ในยุคนี้ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าการตลาดดิจิทัลคือหัวใจสำคัญ ลองนึกภาพการทำคลิปสั้นๆ ลง TikTok หรือ Reels โชว์ให้เห็นกันจะๆถึงขั้นตอนการนวด หรือการไลฟ์สดคุยกับลูกค้าถึงผลลัพธ์ที่ได้ การใช้ภาพก่อนหลังที่เห็นแล้วต้องร้องว้าว บวกกับการใช้keyword ที่ใช่บนโซเชียลมีเดีย บอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ ได้แบบถล่มทลายเลย แต่รู้ไหมครับ ต่อให้การตลาดออนไลน์จะเจ๋งแค่ไหน การตลาดที่ทรงพลังที่สุดแบบอมตะนิรันดร์กาลก็ยังคงเป็นการบอกต่อแบบปากต่อปากอยู่ดี การบริการที่ยอดเยี่ยม และการใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆนี่แหละครับ ที่จะเปลี่ยนลูกค้าธรรมดาให้กลายเป็นแฟนพันธุ์แท้ ที่พร้อมจะป้ายยาให้คนอื่นมาใช้บริการของเรา และแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายของพิมพ์เขียวแล้วครับ เมื่อธุรกิจเริ่มไปได้สวยแล้ว แต่เราจะหยุดแค่นี้เหรอครับ แน่นอนว่าไม่ เราต้องไปให้ไกลกว่านั้น เราจะมาดูกันว่าจะต่อยอดมันให้กลายเป็นอาณาจักรที่ยั่งยืนได้ยังไง เคล็ดลับที่จะทำให้ธุรกิจเรามั่นคงจริง ๆ ก็คือ การไม่พึ่งพารายได้จากทางเดียวครับ นอกจากการให้บริการแบบตัวต่อตัวแล้ว เรายังสามารถเปิดเวิร์กช็อปสอนคนอื่น สร้างแบรนด์สกินแคร์ของตัวเองทำคอร์สออนไลน์ หรือแม้กระทั่งไปจับมือกับโรงแรมหรูๆ หรือศูนย์สุขภาพชั้นนำก็ได้เหมือนกัน
และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ วงการนี้มันไปเร็วมากครับ เทรนด์ใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ มาตลอด การที่เราไม่หยุดเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเนี่ย จะเป็นเหมือนการอัปเกรดบริการของเราให้พรีเมียมขึ้นไปอีกขั้น และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เรานำหน้าคู่แข่งไปหนึ่งก้าวเสมอ
ทีนี้ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังคิดว่า เอ๊ะ มันจะทำได้จริงเหรอ นี่คือเรื่องจริงเลยครับ มีเคสของนักบำบัดในกรุงเทพคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากศูนย์ แต่ใช้พิมพ์เขียวแบบที่เราคุยกันมาเนี่ยแหละครับ แล้วก็สามารถสร้างรายได้มากกว่า 300,000 บาทต่อเดือน ได้ภายในปีเดียวเท่านั้น นี่คือบทพิสูจน์ชั้นดีเลยครับว่า